สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่หายไปนั่นครับ หายไปหมู่บ้านนี่ครับจักสีทายอย่างพี่น้องเพิ่นช่วงนี้เพิ่นห้ามเขาก็ต้องระมัดระวังนำครับเนาะเดี๋ยวทายติดนั่นที่นี่เดี๋ยวมันสิบ่ดี กับตามมาคอมเมนต์พี่น้อง มันนี่ฮอดคิวผู้นี้ครับบัดนี้ เขาเจ้าว่าตัวตึงเนี่ยว่าซะ อันตัวตึงของประจำแก่งหรือว่าประจำมัน โอ้แต่โอเคซอกุ้งเนี่ยมาแสงนี่ใช้ได้โอ้ยเนี่ยหลงบอกได้ไหม <laughs> โอ้ย สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ั บ น้องแสงหรือลูกแสง
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอถามเลยน้องแสงอายุเท่าไหร่ครับ
16จะเข้า17
โอ้ก็เอิญลูกไส้แหละแม่ถูกต้องเนาะ16 17เนาะ เดี๋ยวนะถามกันก่อนนี้ น้องแสงเป็นคน จังหวัดไหนครับ
กทม
กทมเลย
ใช่
เกิดกทมคนกทมเลยเหรอเขตไหนอยู่แถวไหน
ใช่ เขตแถวพระราม2
15 16 15 16ชอบเต้นแล้วเหรอ
ชอบชอบเต้นแต่เด็กเลย
แสดงว่าไม่ใช่พูดอีสานไม่ได้เลย
ได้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 
ไหนคือว่า
มีเสื้อสายอยู่แถวนี้เลย
โอ้แต่ฟังรู้เรื่องมันเนาะฟังพอรู้เรื่องมันเนาะ
ฟังรู้เรื่องรู้เรื่อง
อ่ะบัดนี้อายุ15 16แล้วเราจบเราไม่ได้เรียนต่อแล้วเหรอ
ไม่ได้เรียนแล้วเพราะเราชอบทำงานตั้งแต่เด็กๆเลยทำงานตั้งแต่อายุ14
เพราะ จริงอะ
จริงจริงจริง
14 15 16โอ้โหขนาดอายุขนาดนี้ อยากชอบทำงานแล้วเพราะประมาณไหนประมาณที่บ้านเราไม่พร้อมหรือว่ายังไง
ที่บ้านเราก็ไม่พร้อมด้วยแหละแล้วก็อีกอย่างเราก็หาตังค์ใช้เองอะไรเองมันดีกว่าที่จะไปใช้ตังค์พ่อแม่อะ
ป้าพี่น้องบ่าวตุ้ยเข้าใจมาแต่โดนว่าน้องแสงเป็นคนแถวอุบลแถวอย่างไรพี่น้อง คนกทมเลย
ใช่
<coughs> อ่ะแล้วทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ รู้จักสาวน้อยได้ยังไง อันดับแรกอ่ะแรกๆก่อนนะ
เพราะ พอไปดูหมอลำ
จริงดิ
<laughs> ไปดูหมอลำอยู่หมอชิต
ครั้งแรก
ใช่
หมอชิด
ใช่
ใครชวนพี่เพื่อ
พี่แบบว่าจะเป็นแก๊งใหญ่ๆเลยแก๊งพี่เกย์พี่กระเทยนี่แหละ
ไม่เคยรู้จักสาวน้อยเลย
ไม่
จริงดิ
จริงจริงจริง
ครั้งแรกประมาณปีไหนปีนี้
ปีล่าสุดเลยอุ้งอิงเลย
แม่งบ้านเนี่ย
ใช่
ไม่เคยรู้จักสาวน้อย
ไม่เคยเลย
พี่เกย์เขาชวนไปหมอชิดเลย
ใช่หมอชิดเลย
แม่งดงเซียนเลยทีนี้ ไปครั้งแรกเป็นไงไปเจอ
อุ้ยสนุกมากสนุกเต้นกระจายเลยจริง
เอาจริงดิ ชอบไหม
ชอบ ชอบมาก
เอาพี่น้อง โมโหจักเลยมากไปเจออันน้องอุ๋งอิงมาพอดีหลานอุ๋งอิงมาพอดี
ใช่ จังหวะกำลังปุ้งป้างเลย
เอาแล้วถามจริงพ่อแล้วถามจริงนะว่าเคยคิดว่าจะได้มาเป็นแดนเซอร์ที่นี่ไหมเคยไหมอ่ะ
ไม่เคยเลยกลัวเขาไม่รับด้วยซ้ำเพราะว่าอายุก็ยัง ยังเล็กมากเลยแหละ
พี่น้องเท่าข้ามคืนนางยังไม่รู้ไม่นางไม่รู้จักสาวน้อยด้วย <laughs> แต่เพิ่น <laughs> พี่เขาชวนมานางชอบแล้วทีนี้อ่ะไหนๆก็ถามความเลยเนาะแล้วมาเป็นแดนเซอร์ได้ยังไงครั้งแรกอ่ะสมัครจากใคร
สมัครจากครูเอ
เห็นที่ไหนครับ
เห็นจากเฟซพ่อโจ
จริงดิ
จริง
ปั๊บก็ทักครูเอเลยเหรอ
หาครูเลยแล้วครูก็ตอบว่ารับ
จริงดิ
จริง
แล้วหนูสมัครประมาณเดือนไหน
โอ้2 เดือน3 เดือนที่แล้วแล้วนะ
สมัครไว้อะ
ใช่ตั้งแต่เขาเปิดรับเลยหนูก็สมัครไว้เลย
แล้วแม่เอครูเอเขาบอกว่าให้มาวันที่เท่าไหร่
วันที่25
แล้วหนูลงมาวันที่เท่าไหร่
25เป๊ะเลย
หนูนั่งรถอะไรมาเลย
รถบขส
มาลงที่ขอนแก่น
ขอนแก่นแล้วก็ต่อ
แล้วหนู นั่งรถโดยสารมาแท็กซี่มานี่เลย
แท็กซี่มา ใช่
วันที่25ตอนเย็นหรือว่าตอนไหน
ตอนเช้าเลยมาประมาณถึงประมาณ7 โมงเช้าอ่ะ
ไม่รู้จักใคร
ไม่รู้จักใครเลย
ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่
ไม่มีเลยแล้วก็มาถึง7 โมงเช้าวันนั้นฝนตกด้วยแล้วก็เอากระเป๋าเข้ามาไว้แล้วก็รอประมาณ10
ใช่
โมงครูอะไรตื่นหนูก็ค่อยมาถามเขาว่าเออเก็บอะไรไว้ไหนยังไง
เพื่อนคนแรกรู้จักใคร
ก็คือพี่หยกและก็ไข่หลิว
ไอหยกเหรอ
ใช
เอ่๊ะมันนี่แล้วมารู้จักยังก็รู้จักกันมาเป็นปี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่รู้จักกันวันแรกก็คือสนิทกันมาก
แล้วหนูมาวันแรกหนูรู้สึกยังไงบ้างหนูพอหนูมาเห็นสำนักงานสาวน้อยครั้งแรกหนูคิดไว้ว่าไง
ตอนแรกอะคิดว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้คิดว่าโอ้ยจะอยู่ใครอยู่มันแบบว่าเออไม่สนิทไม่อย่างงู้นอย่างนี้ไม่พูดคุยแต่อันนี้ก็คืออบอุ่นมากสนิทกันแบบว่าพี่น้องกันถามนู่นถามนี่
จริงนะไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้อวยเลย
แล้วหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายประมาณแบบว่าคิดว่าคงจะไม่ขนาดนี้คิดว่าเขาพี่รุ่นพี่ว่าพี่ครูจะโหดจะอะไร
ใช่ เออ เขาคงจะโหดมากจะโหดจะด่าแบบว่าเออกลัวมากอันนี้กลัวจริง
จะดุจะด่า พี่น้องครับบอกเคยมีพื้นฐานไม่หนูไม่เคยมีพื้นฐานหนูไม่เคยขึ้นเวทีที่ไหนเลย
ไม่ไม่เคยเลยเวทีแรกด้วย
หนูก็ นั่งรถมาเลยครูรับก็มาเลยป๊าดขนาดนั้นเลยเหรอมาเจอก็มาเจอพี่ๆเพื่อนๆ
ใช่ ใช่ ใช่
ครูๆป้าๆนะอาเป็นไงอะพอมาวัน
วันแรกเหรอ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นอยู่เพราะก็ยังไม่มีใครคุยด้วยแล้วก็คนแรกมาทักก็หยกนั่นแหละเออว่าเอาอันนี้ไว้นี่นะอันนั้นเนี่ยเออแล้วก็สนิทกันมาเลย
แล้วพอหนูมาฝึกเต้นเป็นไงบ้างอ่ะเอา
ก็ได้อยู่แต่มันเกินจังหวะ
มันไม่เหมือนเราเต้นหน้าฮ้าน
ใช่จังหวะเราแรงไงจังหวะเราแรงมากจริง
จริงบ่ ถามว่ายากไหมอ่ะยากไหม
ไม่ยากถ้าคนตั้งใจไม่ยากเลย
นี่ครับพี่น้องฟังน้องเข้าไปเลยถ้าเราตั้งใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ยากไม่มีคำว่ายากเลย
แล้วครูใจดีไหม
ใจดีใจดีทุกคนเลยไม่ได้อวยนะอันนี้ไม่ได้อวย
อ่ะไม่คือไม่ต้องอวยอยู่แล้วแล้วทีนี้พ่อถามหน่อยพ่อหนูมาเจอจังหวะเห็นไหมที่เขาเต้นลำเพลินอ่ะลำเพลินเจริญใจเป็นไงสนุกไหม
สนุกนะฟ้อน
จริงดิ
สนุก
หนูไม่เคยเลยนะแต่พ่อสังเกตดูหนูเต้นที่พ่อคิดว่าหนูผ่านเวทีมานะ
ไม่เคยเลย ไม่เคยผ่านไม่เคยเลย
จริงเหรอลูก ลูกแสงพี่น้องน้องแสงตัวตึงที่ใครว่ากรุงเทพ แล้วพอผ่านไปตอนนี้ประมาณสักเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะ เป็นไงบ้างพอผ่านไปตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้อะ
ใช่ ก็พัฒนาขึ้นครูก็ ชม ชมบ่อยอะไรบ้าง
อันนี้ไม่เถียงแล้ว เราคิดว่าตอนนี้เราคิดว่าเราทำได้เต็มแค่ไหนละ
แต่ก็ ความพยายามของเราก็คือเต็มร้อยอยู่แล้วแต่
อืม
ในสายตาครูอาจจะไม่เป๊ะยังได้อยู่ประมาณเอา50-60นี่แหละ
อืม อืม
เออยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่จังหวะเรายังไม่เข้าเพื่อนไง
อืม ใช่ถูกต้องอันนี้เอาพูดง่ายคือมันแค่เริ่มต้นเอง
ใช
เพิ่งยกแรกยังมีอีกตั้ง4
่
ยก
สี่ยกเลย
แล้วอีกอย่างคือใครๆคิดว่าสบายเพราะอะไรหนึ่งเรายังอยู่ในที่ตั้งใช่ไหมเรายังไม่ได้ออกงาน
ใช่ ยังไม่ได้ออกงานเลย
ใช่ เรายังไม่มีแบบบางที่เราไปอาจจะไม่มีห้องน้ำไม่มีที่นอนบางทีเราออกงานทุกวันมันอาจจะลำบากเนี่ยตรงนั้นแหละ
นั่นแหละ
คือความจริงแต่คือตอนนี้คือหนูต้องเริ่มเป๊ะแหละแต่ตอนนี้คือก็โอเคเพื่อนฝูงไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่มีปัญหาเลย
พี่น้องเรื่องอาหารการกินก็อยู่ได้แล้ว
อุ้ยกินอิ่มนอนหลับทุกคืนเลย
แล้วลูกแสงพักที่ไหน
พักในโดมเนี่ย
ที่โดมนะ
ใช่
ไม่ได้พักหมู่เก้า
ไม่ แล้วก็คือ ซ้อมเสร็จอาบน้ำนอนเลยหลับก่อนเพื่อนเลย
แก๊งปลาซิวอ้าวพี่น้องแล้วเห็นซอแม่กุ้งเห็นใช้กันนึกว่าคนอีสานรู้ว่ารู้จักกัน
ไม่รู้เลย
ใครๆก็แสงแสงแสง
เออเรียกได้ตลอดแบบว่าเออ ใช้อะไรก็ทำได้ที่ทำ
อ่ะถามจริงๆทีนี้ ชอบอะไรในของสาวน้อยอ่ะ
เอาจริงนะ
เท่าที่หนูมาอ่ะเพราะว่าคนเราถ้าไม่ชอบถ้าไม่ใจรักจริงมันคงไม่มาหรอก
ชอบอะไรนะสาวน้อยชอบดนตรีแล้ว
อืม อืม
กลอนลำเขา
เอาจริงดิ
จริง
ขนาดแค่ไปเล่น หมอชิดนี่มันแค่รวบรัดนะ
ใช่แต่ปิดวงมานะ
หนูมาเหรอ
มา
พระเจ้า มากับใครอะ
มากับพวกพี่ๆแบบออนซอนอีสานไง
เฮ้ยเราตามขนาดนั้นเลยเหรอ
ตามปิดวง
หลังจากหมอชิดวันนั้นนะ
ใช่ปิดวงมานะ
อ๋อพี่น้อง จากบ่เคยมักสาวหน่อยบ่ทักสาวหน่อยมามักตามมาปิดวง
ใช่
แล้วจนมาอยู่นี่
ใช่
น้องแสงพี่น้องเป็นคนที่น่าจับตามองมากเอ้ายังไงก็เพราะว่าถ้าจะพูดทั้งวันก็คงไม่หมดอ่ะพ่อมันรวบรัดก่อนเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ มีอะไรฝากให้พ่อแม่ฝากกับพ่อแม่พี่น้องหน่อย
สวัสดีครับฝากน้องแสงด้วยนะคะฝากติดตามฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจ พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจทีมแดนเซอร์เราทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับเป็นกำลังใจให้แก๊งปลาซิวอ้าวด้วย
นี่ครับลูกแสงหมายความว่ามาคนเดียวไม่รู้จักใครมาด้วยใจจริงๆแล้วก็ชอบแล้วก็อาจจะชอบบอสชอบตัวในน้องอุ๋งอิงพี่อุ๋งอิงรุ่นเดียวกันใช่ไหม
รุ่นเดียวกันกับพี่อุ๋งอิงเลยใช่
ชอบในอุ๋งอิงด้วยนะ น่าจะหลายๆอย่างแล้วอีกอย่างเหมือนขีดไว้แบบขีดไว้เพราะอะไรหมอชิด <laughs> มาปิดวงพ่อเพิ่งรู้นะเนี่ย จริงๆแล้วคิดว่าหนูเป็นคนอีสานได้ที่ไหนได้กรุงเทพพระราม2พระเจ้าอ่ะยังไงก็ขอ ให้ตั้งใจนะอันดับแรกคือ ความตั้งใจอะความอดทนและใจรักและอีกอย่างที่สำคัญคือคิดดีทำดีอย่างที่พ่อโจว่าแล้วสิ่งที่ดีก็จะตามมา เราก็ต้องพัฒนาต่อไปเด้อ ลูกแสงเอาสู้ๆครับ พี่น้องครับโอ้ยเหลือเสือดีครับพี่น้อง <laughs> เด็กกทมกระเทยน้อยใช่ไหม
หัวโปกน้อย
หัวโปกน้อยแต่วันหนึ่งไม่เคยคิดว่าจะมานั่งเนี่ยตรงเวทีนี่มายืนอยู่ตรงนี้เคยเต้นแต่หน้าฮ้านอ้าวสู้ๆลูกบ๊ายบาย อ่ะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับแล้วก็ฝากลูกแสงนำนะพี่น้องเด้อคลิปหน้าในพอไหมครับเบื้องแรกก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อแล้วก็ทะยานให้ ดันดันให้ทะยานเข้าสู่แสน sub พี่น้องครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ